Chalaem Organic วิถีธรรมชาติเพื่อคุณผู้หญิง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาโอกาสให้กับชีวิต มองหาความสำเร็จให้กับตัวคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่ดี มีความสุข รายได้ที่เพิ่มขึ้น เวลาในชีวิตเพิ่มขึ้น เราขอแนะนำให้คุณรู้จักกับบริษัท Chalaem Organic จำกัด บริษัทแห่งโอกาส บริษัท Chalaem Organic จำกัด เป็นบริษัทที่มีภูมิปัญญาด้านสมุนไพรมากว่า 90 ปี มีนักวิจัยเป็นของตัวเอง มีโรงงานผลิตสินค้าคุณภาพสูงเป็นของตัวเอง คัดสรรวัตถุดิบด้วยความใส่ใจ มีคุณภาพดีที่สุด ปราศจากสารพิษ นำเข้าสู่การวิจัยและกระบวนการผลิตที่ทันสมัยได้มาตรฐานสากล เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกจากธรรมชาติ มาตอบโจทย์ทุกปัญหาสุขภาพและความงาม Chalaem Organic เรามุ่งมั่นที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้หญิงทั้ง 4 กลุ่มวัย 1. กลุ่มอายุ 13 ถึง 25 ปี ที่มีปัญหาในการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศ มีปัญหาเกี่ยวกับสิวและผิวพรรณ ประจำเดือนมาไม่ปกติ ไม่สม่ำเสมอ และปวดประจำเดือน 2. กลุ่มอายุ 26 ถึง 35 ปี มีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือน อาการออฟฟิศซินโดรม เนื่องจากการทำงาน ปัญหาสิว ฝ้า ใบหน้าหมองคล้ำ 3. กลุ่มอายุ 36 ถึง 45 ปี เสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม ผิวขาดความชุ่มชื้น เกิดริ้วรอย เริ่มมีภาวะขาดฮอร์โมนเพศหญิง 4. กลุ่มอายุ 46 ปีขึ้นไป เข้าสู่วัยหมดประจำเดือน โรคที่เกิดขึ้นจากความเสื่อมถอยของร่างกายตามอายุ ความสวยงามที่ลดลง คุณจะได้รับการดูแลและรับคำปรึกษา แนะนำปัญหาสุขภาพและความงาม กับทีมงานที่มีความเป็นกันเอง ดูแล ใส่ใจดุจญาติมิตร บริการรวดเร็วทันใจ ทีมแพทย์แผนไทย เภสัชกรแผนไทย นักธรรมชาติบำบัด นักวิทยาศาสตร์อาหาร เวชศาสตร์ชะลอวัย ด้วยกลยุทธ์ต่อยอด พัฒนา ค้นคว้า วิจัย คุณค่าจากธรรมชาติเพื่อคุณ จึงทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ Chalaem Organic ซึ่งมีทั้งหมด 6 หมวด ได้แก่ 1. ผลิตภัณฑ์สมุนไพร และยาสมุนไพรรักษาโรค 2. ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร 3. เครื่องสำอาง 4. เครื่องดื่มสมุนไพร 5. สินค้าอุปโภคบริโภค 6. อาหารสุขภาพ เข้าชม เข้าช็อปสินค้า สมัครสมาชิก และติดตามข่าวสารได้ที่ www.chalaem.com แอปพลิเคชัน Chalaem Line @Chalaem Facebook Twitter Instagram TikTok YouTube Chalaem Official chalaemofficial@gmail.com หรือติดต่อบริษัทได้ที่ โทรศัพท์ 035 581 909 062 319 7899 อีเมล support@chalaem.com Chalaem Organic วิถีธรรมชาติเพื่อคุณผู้หญิง